เขาบอกว่า มาลัยรวมหายไปไหน ทำไมเห็นแต่แม่หน่อยจ่ายค่างวดรถ <laughs> มึงเอาไก่แหลกออกติ มึงเรียนหนังสือมึงเอาไก่แหลกออกติ หรือว่าไม่มีสมองเลยเนาะ คิดว่าไม่มีสมองเลย
พ่อกานต์ชัยตอบกลับแบบจุกๆ เจ็บๆ พวกชอบดราม่า อย่าพึ่งตุย ยังมีอะไรให้ดูมากกว่านี้ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับซ่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาเกี่ยวกับพ่อกานต์ชัยและประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นหลังวันไลฟ์สดนะครับผมเนาะที่มีพวกเขามาคอมเมนต์นะครับผมเนาะประเด็นมาลัยรวมอ่ามาลัยอีหล่าน้อยเฮาซึ่งบ่าวอีสานก็ได้เว้าก่อนหน้านั้นแล้วล่ะว่ามันต้องมีบุคคลประเภทนี้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้อย่างแน่นอนก่อนที่จะไลฟ์สดก็เป็นไปตามคาดเนาะครับผมเนาะพวกนี้มันพวกขี้อิจฉาพี่น้อง ซึ่งก่อนไลฟ์สดเขาก็แจ้งจุดประสงค์ที่ชัดเจนแล้วว่าไลฟ์สดนี้จัดไลฟ์สดขึ้นมาเพื่ออะไร แต่สัมภเวสีพวกนี้เนาะครับผมเนาะพวกผีบ่มีสารพวกนี้กะบ่วายล่ะพี่น้องที่จับประเด็นนี้ไปสร้างประเด็นดราม่าล่าสุดเนาะครับผมเนาะเรื่องนี้ไปเข้าหูพ่อกานต์ชัยเป็นที่เรียบร้อยพ่อกานต์ชัยจะมีปฏิกิริยายังไงและตอบกลับยังไง ไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
ช่องนี้ห้ามมีดราม่านะครับ ไม่ ไม่ชอบดราม่า ไม่ชอบดราม่า แล้วก็ใครที่คิดว่าผมจะเอาคำคุณเขียนลบๆมา มาอ่าน ผมไม่สนใจนะครับ เสียใจด้วยนะครับ ผมไม่รับคำดราม่าครับ ผมไม่สนใจนะครับ ดรามงดราม่า ด่า ด่าอะไรไม่สนใจครับ ผมคิดดีทำดีอยู่แล้วครับ มวนอย่างเดียว ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับ ดราม่าก็แล้วแต่คุณ ผมไม่สนใจ ผมทำเพื่อลูกสาวอย่างเดียว มันจะมีช่องที่เอาไปลง ติ๊กต็อก บอกว่าแม่หน่อยจ่ายค่าน้ำมัน อันนั้นแหละครับ คือมาลัยรวมนะครับ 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 บางคนก็เอาไปเขียนว่า ไอ้เงิน เงินมาลัยรวมอยู่ไหน ทำไมเห็นแต่แม่หน่อยมาจ่ายค่าน้ำมัน เอาสมองหรือเอาส้นตีนคิดนะครับ นั่นละ นั่นแหละครับ คือมาลัยรวมนะครับ บางคนแบบว่าอยากให้เราแบบว่าแตกแยกกัน ผมก้าวผ่าน อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเป็นอะไรนะ เดี๋ยวจะจัดให้ชุดใหญ่ๆอีก พวงมาลัยลูกสาวเนี่ยจัดให้ชุดใหญ่ๆเลย จะ จะฝ่าวตายเด้อ จะฝ่าวตาย จะให้แบบทรมานแบบทีละเล็กทีละน้อย ทีละเล็กทีละน้อย วันนั้นพ่ออาชิตะ พ่อนนท์ แม่หน่อยอยู่ด้วยกันหมดเลยนะครับ พวกที่ไม่รู้หาเหวอะไรก็ปล่อยดราม่าไป ไม่สนใจ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ ผมไม่ ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับ ปล่อยมันตายเองเลย <laughs> ผมหัวเราะ <laughs> บาง บาง บางคอมเมนต์บอกว่า อะไร คนไปทำไมให้แค่ สามพัน ที่อุ๋งอิ๋งได้ สี่แสน ห้าแสน ฟังนะ จุดยืนคือมาลัยลูกสาว จุดยืนคือมาลัยอุ๋งอิ๋งนะครับ ฝากบอกพวกที่เพิ่งเติมเน็ต เติมเน็ตด้วย จุดยืนคือมาลัยลูกสาวครับ ลูกสาวต้องยืนหนึ่งเท่านั้นครับ ผมไม่สนใจนะครับ นี่มาลัยวันเกิดนี่ เนี่ย ผมตั้งไว้ที่หักจากมาลัย เอ่อ มาลัยปิดวงนี้จะทำแค่หนึ่งล้าน ตอนนี้เงินจะเหลือหนึ่งล้าน เอ้ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ก็คือตั้งเป็นมาลัยวันเกิด จริงๆแล้ว เอฟ ซี พลังเงียบน่ะ ไม่ต้องพูดอะไรมาก เรามองตาก็รู้ใจ แต่พวกอิจฉาน่ะ ปล่อยให้มันตายทีละนิดทีละนิด ผม ผมยิ่งอยากให้มันได้เห็นเยอะๆ อะไรก็สู้บุญ อะไรก็ไม่สู้ความดีหรอก จะบอกให้ ถึงคุณจะมาปั่นกระแสให้คนเขาผิดกันอะไรหรอก ไม่มีใครสนใจคุณหรอก ไปรับยาที่ศรีมหาโพธิ์นู่น สังเกตไหม ช่องพ่อน่ะ มันไม่มา มันไม่มา มาพิมพ์นะ มันจะเข้าไปพิมพ์ช่องป๋อมแปม ช่องอะไรที่พวกนั้นชอบเสพข่าวแบบนั้นน่ะ ผมไม่ชอบ ไม่ชอบเสพข่าวแบบนั้น มันจะชอบไปพิมพ์ตรงช่องป๋อมแปม ช่องที่ ช่องไอ้เบียร์อย่างเงี้ย พวกนี้จะไป เอ้ย มาว่านู่นนี่ ผมไม่สนใจ สังเกตดูช่องผมน่ะ ไม่มีใครมาคอมเมนต์เลย เพราะผมไม่สนใจไง แม้ไม่ตายกูก็ไม่อ่าน อ่านกูก็ไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคือพลังเงียบเราต้องแข็งแกร่ง คนที่มา เอฟ ซี ตอบแทนแล้วอันนั้นได้เป็นหมื่นกันทุกคน ใช่ อันนั้น อันนั้นคือวันนั้นคือจุดยืนของเราคือมาลัยลูกสาวนะครับ ใครที่คิดว่าจะมาได้มาลัยเยอะๆ มันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดยืนคือมาลัยลูกสาวนะครับ นะครับ แค่ได้ออกมาออกพรีเซนต์ตัวเองให้ เอฟ ซี ตามไปนี่ก็ถือว่าสุดยอดละ บ่ว่าสิเกิดขึ้นข้อยก็อยู่กับลูกสาวคือเก่านะครับ ช่องป่วนก็ปล่อยให้มันตายเองเลยจ้า ผมไม่สนใจครับ ผม ผมอยู่แบบมีสติ ผมอยู่แล้วมีสตินะครับ ผมทำอะไรมีสติทุกอย่าง ชัดเจนทุกอย่าง ไม่ได้ทำพละการนะครับ เขาบอกว่า มาลัยรวมหายไปไหน ทำไมเห็นแต่แม่หน่อยจ่ายค่างวดรถ <laughs> มึงเอาไก่แหลกออกติ มึงเรียนหนังสือมึงเอาไก่แหลกออกติ หรือว่าไม่มีสมองเลยเนาะ คิดว่าไม่มีสมองเลย ต้องจัด พวกนี้ต้องจัด แต่ไม่ใส่ใจ จัดแต่ไม่ใส่ใจนะครับ ผมทำดีอยู่แล้ว พ่ออชิตะ พ่อนนท์ อะไรก็นั่งด้วยกันนะ บวกลบคูณหารว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็อยู่ด้วยกันครับ มันได้คนละ สามพัน หน่อยๆ สามพัน นิดๆ ที่เหลือผมก็จ่ายชุด อ่า ชุดของ อ่า แองจี้อีก สองพัน หรือ สามพัน นี่แหละ นั้นนะครับ ไม่เอาหรอก เงินแค่นี้น่ะ
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้อง ถือว่าชัดเจนเนาะครับผมเนาะ สำหรับไลฟ์สดนี้ของพ่อกานต์ชัยที่ตอบกลับพวกที่เข้ามาดราม่าเนาะครับผมเนาะ พวกที่ชอบสร้างประเด็นดราม่าด้วยความอิจฉา พวกผีบ่มีสารทั้งหลาย พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้เนาะครับผมเนาะ ฝากพี่น้องกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม